ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้ผู้คุมพาแซ่บเนาะครับเนาะก็มีเมนูมานำเสนอพี่น้องอีกคือเก่าล่ะบ่ได้นำเสนอหลายมื้อเนาะครับเนาะยากภารกิจเวียนยามพี่น้อง <laughs> ก็ต้องเข้าเวรเข้ายามเนาะมื้อนี้ครับมีเมนูมานำเสนอคือนี่ครับผม นี่ ตำตีนไก่เด้อครับตำตีนไก่ คิดอยากเผ็ดๆนะพี่น้อง เข้าเวรมาเมื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ กินเผ็ดๆแซ่บๆคือสิแซ่บนะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะบ่เว้าหลายแย่ห่างพี่น้องลำเลย ตีนไก่นะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆรวด <laughs> อืม อืม นุ่ม เพิ่มคอลลาเจน เพิ่มคอลลาเจนเนาะพี่น้องเนาะให้ผิวหนัง อืม โอ้ ห่อนครับพี่น้องเอ้ย ทำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม ตำตีนไก่พี่น้อง แซ่บๆ ไป ตีนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ตีนใหญ่ๆเด้อ อืม ถึงถึงใจถึงถึงส่วงเลยพี่น้องเลย อืม เผ็ดๆแซ่บๆพี่น้อง ตอนบักนาว อืม อ่า ส่งแก้วครับพี่น้อง ถึงตอนบักนาวไป เอาไป สะใจครับ ว้า ว้า โอ้เผ็ดบักคัก <laughs> พริกใส่เข้าไปว่ามันยี่สิบเม็ดพี่น้อง อืม ก็ผักกรอบๆพี่น้อง อืม เออ อืม อืม เด็ดถือขี้ครับพี่น้อง การแรงๆหลังเลิกงาน โอ้ย อืม คอลลาเจนพี่น้องคอลลาเจน อืม อืม นี่พี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย อืม ก็ผัก อืม กรอบๆพี่น้อง อืม เผ็ดสะใจเลยพี่น้องเลย อืม ตำตีนนะพี่น้องตำตีนไก่ อืม ตำตีนไก่แซ่บๆพี่น้องเลย เผ็ดสะใจเลย อืม เพื่อพี่เพื่อน้องนะพี่น้องเนาะแซ่บๆ ตัดคำตาสวดกันไปเลยพี่น้อง อืม เอาไว้ อืม ตอนบักพริกพี่น้องเลยเดี๋ยว อ่า พริกหลายกว่าตีน อืม เผ็ดสะใจครับพี่น้องสวงวาบเลย อืม ว้า ปลาแดกนัวๆพี่น้อง เออ ถือกิ้งครับพี่น้องเลย เอาเดียวเบิดกระหม่องพี่น้องอยาก คืออยากกินตีนนะครับ เลยลองซื้อมาตำมือพี่น้อง สายใจอีหลี บื้อเผ็ดคัก จังใดก็ ผู้คุมพาแซ่บก็ขอบขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่ยังติดตามอยู่ บ่ค่อยได้เฮ็ดนะพี่น้องคลิปว่างๆจังสิได้มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เผ็ดคัก คันบ่หยุดบ่หยังก็บ่มีเวลามาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับ เอ่อเว้นจากภารกิจเว้นยามครับมื้อนี้ ออกมา หลายมื้อ สามสี่ มื้อ <laughs> จังใดก็ ฝากพี่น้องนะครับเด้อ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ช่องผู้คุมน้องใหม่ครับผู้คุมพาแซ่บ มื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ